สาธารณสุขเพชรบูรณ์เผยแพทย์เตรียมส่งเด็กป่วยโรคไตเข้ารับการรักษาเฉพาะด้าน ตามที่มีพลเมืองดีแจ้งว่าพบเด็กชายป่วยเป็นโรคไต ร่างกายบวมทั้งตัวมีอาการแน่นท้อง เหนื่อยง่าย และปวดหลังทนทุกข์ทรมานอาศัยอยู่กับตายาย ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ทั้งนี้เด็กชายคนดังกล่าวคือ เด็กชายขจรศักดิ์แสงงาม อายุ 12 ปี อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 587 หมู่ 7 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ พบมีอาการบวมทั้งตัวอาศัยอยู่กับตายายที่สูงอายุ โดยตาอายุมากถึง 70 ปี อาชีพเป็นยามที่โรงสีข้าวใกล้บ้าน ส่วนยายอายุ 64 ปี ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ปัจจุบันมีตาคนเดียวที่หาเลี้ยงครอบครัว เด็กชายขจรศักดิ์ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลหนองไผ่ เริ่มมีอาการป่วยด้วยโรคไตมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ และอยู่ในความดูแลของแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดร่างกายเกิดอาการบวมทั้งตัว รู้สึกแน่นท้อง เหนื่อยง่าย และมีอาการปวดหลัง สำหรับการช่วยเหลือขณะนี้ทางเจ้าของโรงสีซึ่งเป็นนายจ้างของผู้เป็นตา ได้ให้ข้าวสารทุกเดือน มีหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เทศบาลตำบลหนองไผ่ ติดตามความเป็นอยู่และดูแลให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ส่วนทางโรงพยาบาลหนองไผ่ให้การดูแลรักษาจัดยาให้ต่อเนื่อง ล่าสุดนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด ทางด้านนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัตินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวถึงอาการของเด็กชายขจรศักดิ์เบื้องต้นคาดว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหน่วยไตอักเสบทำให้เกิดอาการบวมหรือท้องมานต้องได้รับการวินิจฉัยที่ชัดเจนก่อนทำการรักษาอาจต้องใช้ยาหรือรับการรักษาเฉพาะด้านขณะนี้โรงพยาบาลหนองไผ่ได้เตรียมส่งตัวให้อายุรแพทย์โรคไตที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ดูแลทั้งนี้อาการบวมหรือท้องมานผิดปกติโดยทั่วไปหากเกิดในผู้ใหญ่อาจเจอปัญหาจากโรคความดันเบาหวานหรือมีนิ่วจนไตทำงานผิดปกติแต่ในเด็กมีอยู่2โรคคือโรคหน่วยไตเกิดจากภูมิคุ้มกันในตัวผู้ป่วยไปทำลายหน่วยไตทำให้หน่วยไตเสื่อมขับปัสสาวะไม่ได้ทำให้น้ำเกินในตัวและโรคหน่วยไตอักเสบเกิดจากการติดเชื้อที่ผิวหนังและลำไส้แล้วมีสารพิษของเชื้อโรคเข้าไปทำลายหน่วยไตทำให้หน่วยไตอักเสบสำหรับเด็กชายขจรศักดิ์คงต้องรอการตรวจวินิจฉัยจากห้องปฏิบัติการอาจจำเป็นต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อไตเพื่อรับการตรวจทางพยาธิวิทยาว่าสาเหตุเป็นชนิดใดแล้วถึงให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไป